คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW ครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม ครีโอพัตรา นะครับ ในของในค่าย พี จี นะทุกคน โอเค ก็มาในทุน สามร้อย บาทนะครับ ในเวลานี้ผมก็เล่นอยู่ที่ หนึ่งทุ่มสามสิบแปด นาทีนะทุกคน โอเค เราก็ซื้อฟีเจอร์เลยนะครับทุกคน ครั้งแรกก็ลองไปก่อนเนาะ บาทเบ็ดบาทหนึ่งแล้วกันไป เกมนี้ก็มีลุ้นตัวคูณนะครับ ให้มันคูณไปเรื่อยๆนะทุกคน คูณไปยาวๆเนาะ ถ้าได้เข้าหน้าลายไปเรื่อยๆก็โอเคเนาะ โอเค เราลองลุ้นกันเลย อ่ะยังได้อยู่ครับ อือหือ เกือบไปแล้ว มา เรียบร้อย เกือบอีกแล้ว <laughs> มา อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายว่ายังไงเอ่ย เรียบร้อย รอบสุดท้ายไม่รอดนะทุกคน ไม่เป็นไรนะ ก็ลองซื้อเบ็ดบาทหนึ่งไปก่อนนะเมื่อกี้ รอบนี้ขอสองบาทเลยครับ เป็นไงบ้างนะ สำหรับเกมนี้ผมก็เห็นเล่นกันหลายๆคนเลยนะ ก็สงสัยจะชอบมาลุ้นตัวคูณหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ผมเองก็ชอบมาเสี่ยงตัวคูณเนาะ นี่ไง โอเค รอบนี้ผมเล่นเลยแล้วกันเนาะ มา อีกรอบแล้วกัน เอ้ย นิดเดียวสุดเรียบร้อยนะทุกคน เกือบไม่รอดนะครับ โอเค อือหือ ปีกนก ปีกนกอีกแล้ว ว่าวสองรอบแล้วนะทุกคน สามแล้วครับ อะไรครับเนี่ย ดอกนี้มีต่อ มีต่อหรือเปล่าเอ่ย ไม่มี โอ้โห ทุกคน เห็นเห็นเลยนะทุกคน ได้ตัวคูณแต่หน้าลายไม่ลงมานะครับ นี่เนาะ เรียบร้อยครับ เกลือจัดๆเลยนะทุกคน อ่ะ ก็ให้เราแค่รอบสุดท้ายแล้วถูก <laughs> แน่จริงให้อีกดิ อือหือ ไม่มา รางวัลก้อนโตเท่าไหร่ครับเนี่ย เมกะไปที่ เก้าสิบสอง บาทนะครับ โอเค ก็ยังขาดทุนอยู่นะทุกคน เหลือ สองร้อย แล้วนะ ลองปั่นเองนะครับทุกคน เบ็ดห้าเนาะ มา ว่าไง ไม่มีต่อเนาะ ต่อครับ ยี่สิบบาท scatter มา ไม่มา มีต่อเนาะ scatter มา ไม่มา สิบแปดบาท โอเค สวย ไม่มีอะไรเลย โอเค scatter ปั่นเองไม่รู้ว่าเกมนี้ยังจะยากหรือเปล่าว่าผมเองก็ชอบมาเล่นแต่ซื้อ feature ไปเลยนะ ถ้าปั่นเองผมไม่แน่ใจว่าจะเข้าหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้กำไรเราไม่ได้ด้วยนะครับ ทุนก็หดไปหนึ่งร้อยแล้วนะทุกคน มันมี bet อะไรบ้างเนี่ย bet สาม โอเค ซื้ออีกรอบก็ไม่พอนะ bet สาม bet สองแล้วกัน ไป ลุ้นตัวคูณได้แต่ก็หน้าลายไม่ลงอ่ะทุกคน ลุ้นกันต่อเนาะ ต่อครับ สวยครับ มารอบนี้เอาแค่นี้พอนะทุกคน กลัวจะไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> อืมเลยไปไหนเนี่ย ตัวคิว ลูกตาลงมาไหมเอ่ย สวย อ้าว ลืมไป scatter ลงมาขวางไว้แล้ว <laughs> ยังได้อยู่ครับ scatter มาอีกแล้วทุกคน โห อะไรครับเนี่ย สิบลงมาเต็มๆเลยนะ scatter ลงมาขวางไว้นะทุกคน รางวัลที่ สี่สิบสี่ บาทเนาะ โอเค ต่อครับ เหลืออีกหก free spin ครับ scatter มาอีกแล้วทุกคน อะไรครับเนี่ย ไปต่อ Scatter ไม่น่าจะมีมาอีกแล้วนะครับ โอ้ อือหือเลยไปไหนครับเนี่ย ก็จบไปที่ตองหนึ่งนะทุกคนหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โห เค็มจริงๆเลย เอาไงครับทุกคน อ่านไปทีนึง ผมว่าจะซื้ออีกรอบแล้วกัน bet bet นี้เนาะมา ขอสักรอบเถอะ ตอนนี้เขาจะให้เราไหมตัวคูณ โอเคไปต่อ ยังให้อยู่เนาะ มา รอบสุดท้าย สวยครับสบาย ขอแจ่มๆเลยนะตอนนี้ อือหือแจ่มจริงๆ <laughs> เฮ้ย โอ้โหไม่มา คน ไม่มีวายมาเชื่อมนะเมื่อกี้ โอเคครับ หน้าลายลงมาแพงด้วยนะ scatter เลยไปไหนครับเนี่ย สวย มีต่อไหม ไปอีกครับ สวย เรียบร้อยจบแล้วทุกคน กดเลยเนาะ โอเคก็ super mega ไปที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเนาะ อีกสอง free spin นะครับ สุดท้ายแล้ว ว่ายังไงเอ่ย สวย สวยครับ มา จังหวะนี้ว่าไง หมดไปแค่นี้นะทุกคน โอเคครับ ก็รางวัลก้อนโตน่าจะเป็น super mega เนาะ สี่ร้อยสิบแปด บาททุกคน อ่า ผมก็ว่า เงินรวมรางวัลที่เท่าไหร่เลย ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะรอบนี้เนาะ ไม้กางเขนมาช่วยเราไว้นะครับ ทำให้ผมเลิกได้เลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือกำไรเท่าตัวแล้วเนาะ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับคีโอตาเนาะ ผมก็ ไม่เคยไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับเกมนี้ ไม่เคยได้มาซื้อฟีเจอร์สักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปนะทุกคน บายครับผม